สำสำหรับ ในประเด็น ที่บอกว่าเราจะตัดหรือเราจะเด็ดยอดเขาเมื่อไหร่อายุกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะ ไอ้ที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นนั้นนะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับผมก็ตอบว่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการให้เขา แตกกิ่งตรงไหน คือคือลักษณะของต้นไม้ทุกอย่างนะครับถ้าเมื่อเราเด็ดยอดหรือเราตัดเขาออกเนี่ยเขาจะมี กิ่งออกมาตามซอกใบ อ่าเพราะฉะนั้นนี่เราจะตัดแต่งตอนไหนก็ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการให้มันให้มันแตกตอนไหน นะครับอย่างผม ผมอยากให้ดูต้นนี้นี่เป็นเป็นฝรั่งเพื่อนน้องมี่นะครับที่ผมเป็นกิ่งเสียบยอดที่เอามาปลูกสองต้นนี้นะครับ ที่เอาผมปลูกพร้อมกันนะครับเพิ่ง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 เสียบยอดเสร็จก็เอามาใส่ ใส่เข่งใบเล็กไว้ นะครับไอ้ต้น ต้นนี้ก็ผมก็ปล่อยไปตามปกตินะครับนี่นี่นี่ อีกต้นนี้นี่ผมเด็ดยอด นะครับผมผมเด็ดยอด ผมเด็ดยอดเขาเขาก็จะเห็นไหมเขาจะมีแตกออกมาแล้วสองกิ่งสามกิ่ง สามยอดแล้วนะครับ ลักษณะที่เราเด็ดอย่างนี้นี่มันก็จะทำให้เกิด เกิดเกิดมีกิ่งมีทรงพุ่มแล้ว เบื้องต้นแล้วนะครับไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้ นะครับ ดังนั้นผมถึงอยากสรุปว่า เราจะตัดแต่งกิ่งเขาเมื่อไหร่นี่ ก็อยากให้เป็นไปตามสถานการณ์นะครับเราก็ดูว่า ตรงไหนเราต้องการต้นไม้เราโตแค่ไหนมันมีกิ่งเป็นลักษณะไหนนะครับก็ก็ขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับ กับต้นไม้แต่ละต้นก็แล้วกันนะครับเราอย่าไปเอา วันเวลาเอาอายุ นะครับมามามาแต่งมามาเป็นตัวกำหนดนะครับถ้าเราเห็นว่ามันไม่ มันจะยาวไป เราก็แต่งกิ่ง นะครับ โดยเรามาดู